ใครขายของออนไลน์จำเป็นต้องเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ e-commerce หรือว่า electronic commerce นะคะ แปลว่าธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือการซื้อขายของออนไลน์โดยผ่านระบบคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต คือซื้อขายของออนไลน์นั่นแหละพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายฟังทางนี้นะคะ คือตอนนี้ e-commerce เนี่ยอีกประมาณกลางเดือนหน้านะคะ ระวังเรื่องของการเสียภาษีนิดนึงนะคะ มันจะมีเรื่องของค่าธรรมเนียม เวลาเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วเราไปฝากขายตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยแพลตฟอร์มเหล่านั้นกำลังจะขึ้นค่าธรรมเนียมนะคะ ลองเช็คดูดีๆนะคะว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเขาขึ้นเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเริ่มประมาณกลางเดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้กลับมาที่ธุรกิจ ecommerce นะคะ มันมีข้อดียังไง การซื้อขายของออนไลน์ ซื้อมาขายไปเป็นร้านขายของชำยี่ปัวซาปัวที่จะต้องวางสินค้าเอ่อหน้าร้านนะคะในใน shelf ในชั้นขายของ แล้วก็รอให้คนซื้อผู้บริโภคเนี่ยเดินเลือกสินค้า แล้วก็เดินมาต่อแถว แล้วก็ชำระเงินที่แคชเชียร์ ตอนนี้ระบบนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเริ่มค่อยๆหายไป พูดอย่างนี้ดีกว่า คือมันมีลักษณะของ ecommerce เข้ามาแทนที่ ทุกคนสามารถมีมือถือเครื่องเดียวนะคะ เข้าอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi นะคะหรือ สี่จี ห้าจี ในโทรศัพท์ตัวเอง แล้วก็กดเลือกสินค้าและบริการได้เลย อีกแป๊บหนึ่งอาจจะหลัก หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน ก็มาส่งที่หน้าบ้านแล้ว ซึ่งเขาประเมินกันนะคะว่าในอนาคตเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง วันก็จะ Delivery ก็จะทุกอย่างมาส่งถึงหน้าบ้านละ โดยไม่ต้องรอไปรษณีย์ไม่ต้องรอขนส่ง ทุกอย่างระบบมันค่อยๆพัฒนากันมากขึ้น ทีนี้กลับมาที่ธุรกิจของ e-commerce นะคะ เผื่อว่าใครยังไม่เคยเข้าสู่ธุรกิจนี้แล้วกำลังจะเข้าสู่ธุรกิจนี้มันมีข้อดีค่ะ ก็คือว่าอ้าวอันแรกนะคะ ต้นทุนต่ำคือเราไม่ต้องสร้างหน้าร้านใช่ไหมไม่ต้องจ้างพนักงานขายนะคะประหยัดต้นทุนมาก อันที่สองก็คือมันสามารถขายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือมันไม่ต้องมีปิดร้านเลยแหละ เดี๋ยวนี้ออนไลน์ทิ้งไว้ แล้วก็มีระบบเหมือนแชทบอทตอบลูกค้าอัตโนมัติอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เข้าไปตั้งได้ในนั้น ก็คือเขาสามารถเลือกซื้อสินค้าและบริการเราผ่านช่องทางออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด ไม่มีปิดแบบนอกจากอะไฟดับระบบล่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้น อันที่สามก็คือเพิ่มโอกาสในการขาย เพราะว่าสามารถขายไปได้ทั่วโลก ไม่จำเป็นต้องอยู่ขายในประเทศเท่านั้นนะคะ คือถึงแม้ว่าสมัยก่อนเนี่ยกำแพงภาษานะจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยขายของไปที่ตลาดต่างประเทศไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เป็นแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีเรื่อง เอ ไอ ระบบแปลภาษาเข้ามาเนี่ยตามแพลตฟอร์มต่างๆ สมมติว่าเราเลือกเอ่อเราใช้ภาษาไทยในการขายของเนี่ยประเทศปลายทางที่เขาจะซื้อของเราเขาก็สามารถแปลเป็นภาษาของประเทศนั้นๆได้ คือตอนนี้กำแพงภาษามันค่อยๆจะละลายหายไปละนะคะข้อดีต่อไปก็คืออันนี้มันมีเครื่องมือในการสื่อสาร นอกจากว่าเราไม่ต้องลงทุนในการพัฒนาเว็บไซต์เองในการขายของแล้วเนี่ยเรายังคือเราอาจจะต้องเสียค่าธรรมเนียมให้แต่ละเว็บที่เราไปฝากขายนะคะ ช่องทางพวกนี้เขาก็จะประชาสัมพันธ์สินค้าให้เราด้วย โดยที่เราไม่ต้องเสีย จ่ายค่าโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์เองนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือช่องทางพวกนี้เขาจะเก็บ Data เอาไว้ที่เคยเล่าให้ฟังว่าเป็น Big Data เอ่ยอะไรเอ่ยแต่ข้อเสียคือไอ้ Data นั้นมันอาจจะไม่ใช่ของเราคือเราไม่สามารถดึงเอาข้อมูลนั้นอะมาใช้งานได้อาจจะต้องผ่านระบบหลังบ้านของแต่ละแพลตฟอร์มหรือผ่านพวกเซลล์ที่มาขายของเพื่อที่จะดึงให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มนั้นๆสามารถที่จะคุยเรื่องระบบหลังบ้านเรื่องระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะที่เคยเล่าให้ฟังก็คือระบบหลังการขายนะคะอันนี้ก็สอบถามได้ในแต่ละแพลตฟอร์มทีนี้กลับมาที่ e-commerce ช่องทางการขายของออนไลน์เนี่ยมีอะไรบ้างมันแยกออกเป็นสามช่องทางใหญ่ๆนะคะช่องทางแรกก็คือขายโดยที่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองก็คือไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 เป็น business Library ใช่ไหม ดับเบิลยู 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 business library dot com อะไรเงี้ยอันนี้คือขายของบนเว็บไซต์ของตัวเองแต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือเราที่เป็นเจ้าของสินค้าและบริการเนี่ยจะต้องไปจ่ายค่าโดเมนนะพวก ดับเบิลยู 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 ต่างๆค่าเขาเรียกบำรุงรักษาระบบเว็บไซต์อันเนี้ยรายปีก็จะต้องเสียให้เซิร์ฟเวอร์หรือว่าพวกระบบโดเมนที่เราไปฝากไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มีค่าใช้จ่ายอันที่สองก็คือขายผ่าน Marketplace อะอย่างอย่างเงี้ยแอปส้มแอปฟ้านะ Shopee Lazada น่าจะพูดได้ไม่โดนดูง่ายแล้วเราก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายต้นทุนพวกค่าโดเมนค่านู่นค่านี่ใช่ไหมแต่ที่เราจะต้องเสียก็คือค่าธรรมเนียมให้กับแพลตฟอร์มพวกนี้ที่เกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะอันนี้ต้องเช็คดีๆไม่ใช่ว่าสมมติเราขายของร้อยบาทนะไปขายที่ Shopee Lazada แล้วเราจะได้กลับมาร้อยบาทนะเราจะต้องเสียค่าแปะเจี๊ยะค่าผ่านทางอะไรอีกซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูค่ะว่าแต่ละสินค้าและบริการเนี่ยเขาหักค่าธรรมเนียมพวกนี้ไปเท่าไหร่เราจะไม่ได้รับเน็ตนะอันนี้คือข้อเสียช่องทางที่สามก็คือขายผ่าน social commerce นะคะก็คือพวกโซเชียลมีเดียต่างๆเรามีบัญชีสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยนะจะค่ายต่างๆเนี่ยแล้วเราก็ไปขายผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ของเราช่องทางนั้นโดยอาจจะมีสร้างเพจขึ้นมาสร้างเอ่อหน้าร้านขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นต้นทุนที่ต่ำที่สุดเพราะว่าเราไม่ต้องเสียอะไรเลยแล้วก็เงินก็เข้าเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเวลาผู้บริโภคซื้อขายของเราก็เข้าเราแต่เราก็จะต้องเสียภาษีให้กรมสรรพากรเช่นกันพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อย่าลืมนะคะว่าซื้อขายของออนไลน์ตอนนี้สรรพากรก็กำลังจับจ้องแล้วก็ต้องเสียภาษีโอเคหักลดหย่อนได้แต่ว่ากับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายพวกนี้ค่อนข้างสูงก็อันนี้อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะไม่งั้นมันจะทำให้กำไรของพวกเราเนี่ยลดหายลงแล้วก็อาจจะไม่คุ้มในการขายของบางอย่างเป็นต้นช่องทางผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองเนี่ยข้อเสียคือให้ความน่าเชื่อถือน้อยที่สุดเนื่องจากว่าพวกนี้ account อาจจะปิดเมื่อไหร่ก็ได้คือถ้าเราไปซื้อสินค้าและบริการเราไปเจอมิจฉาชีพเขาอาจจะให้เราจ่ายไปแล้วไม่ส่งสินค้ามาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็ต้องป้องกันเอาไว้อ๋อมีอีกอันนึงถ้าขายผ่านโซเชียลเนี่ยก็คือเราจะโดนปิดกั้นจากผู้ให้บริการก็คืออย่างอย่างเงี้ยสมมุติเราขายของผ่าน TikTok แล้วคุณภาพแสงสีเสียงไม่ดีก็อาจจะถูกปิดกั้นจากเจ้าของแพลตฟอร์มเป็นต้นค่ะ